สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกสองทุกคนค่ะ ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนตั้งอยู่ที่ทางโรงงานสวินายโสธรนะคะ มีจัดโปรยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ราคาปกติบ่เกิน สองพัน นะคะ ถ้าตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ได้ตลอดหมดเขต สิ้นเดือนพฤษภาเองนะคะ หมดเขตสิ้นเดือนพฤษภาเองนะคะ ทำสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์สีผมนะคะ หมดเขต สิ้นเดือนพฤษภา หมดเขตสิ้นเดือนพฤษภาเองนะคะ ราคาปกติไม่เกิน สองพัน ราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ได้ตลอดสิ้นเดือนพฤษภาเองค่ะ ได้ตลอดสิ้นเดือนพฤษภาเองค่ะ หมดเขตนะคะ หมดเขตนะคะ โอ้ย หอดถึงสมัยตะกี้เว้ย ตะกี้สิบแปดสิบเก้าปี ยังเรียนอยู่ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพจของเราค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ของเพจ ของเพจร้านช่อง YouTube ของเพจร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนยโสธรนะคะ หรือจะติดตามของเพจน้องรัฐมีโอ น้องรัฐมีโอ ซาลอนยโสธรนะคะ ช่วยติดตามหน่อยนะคะ ช่วยติดตามหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าร้านตั้งอยู่ที่ตรงไหนคะ นี่ ร้านตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีนายโสธรเห็นป้าย ม่วงไหมคะ ร้านตั้งอยู่ที่ ข้างโรงงานซาบีนายโสธร ค่อยๆไป ค่อยๆไป ดูนะคะ ตั้งตรงนี้ค่ะ เจอ ร้านของเรานะคะ ร้านของเราคือร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนตั้งอยู่ที่ข้างโรงแรมสวีดายโสธรนะคะ ช่วยติดตาม ช่วยกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่า ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ